ชีวิตใหม่วันใหม่ เรื่องราวใหม่ๆของพลายเดือน หลังจากการเข้าเฝือกแล้วการดูแลน้องพลายเดือนก็เริ่มจะชัดเจนขึ้นมากแล้วนะครับ วันนี้น้องมีอาการท้องเสียนิดหน่อย แต่เริ่มจะดีขึ้นบ้างแล้วนะครับ หมอปาล์มเขารายงานไว้ ในส่วนของการดูแลนั้น อุปกรณ์ในการดูแลน้องเนี่ยสำคัญมากๆครับ เพราะว่าเป็นภารกิจเร่งด่วน ไม่สามารถจัดหาของได้ทันทีนะครับ ซึ่งกลุ่มเซฟคนเซฟช้างมีอุปกรณ์ที่สำคัญเยอะมาก นั่นก็คือของน้องตุลานะครับ พี่จันก็เลยเอ่ยปากขออนุญาตตุลาครับ หลังจากนั้นก็บอกให้จักขนของใช้ที่จำเป็นจากกระบอกคู่มาใช้ในการดูแลน้องพลายเดือนนะครับ เยอะมากๆเลยครับ เกือบเต็มคันรถแน่จะเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวก็คงจะได้เห็นกันนะครับ น้องพลายเดือนค่อนข้างเป็นเด็กร่าเริง ซนขี้เล่นมากพอสมควร
ความพยายามสูงมากลูก
ลูกลิงเนี่ยมันอยู่ไม่นิ่ง ลูกช้างก็ไม่นิ่ง หยุดก็แค่ตอนหลับเท่านั้นแหละ พี่จันบอกว่าพลายเดือนเนี่ยเขาเป็นนักสู้มากๆครับ ดูสิครับ ขนาดว่าสภาพแบบนี้ หยุดที่ไหนล่ะ ขาหลังไม่แตะพื้นเลยทีเดียว เหนื่อยไหมล่ะครับ เดือน
เดี๋ยวหกโมงก็ได้กินนมแล้วลูก หน้าตาเอาเรื่องนะเนี่ย <laughs> ไหนใครดื้อ เดินดื้อไหม พยายามจะดัน
ตอนนี้ช่วงค่ำที่ทับลานหนาวนะครับ อุปกรณ์สำคัญที่นำมาใช้นั่นก็คือฮีตเตอร์ของน้องตุลาครับ
อุ่นไหมลูกอุ่นไหมเออฮีเตอร์พี่ตุลา ฮีเตอร์พี่ตุลา
ท่าทางเด็กเขาเนี่ยจะถูกใจซะด้วยสิครับ อุ่นทั้งใจ อุ่นทั้งกายเลย
เนี่ยอุ่น อุ่นไหมลูกอุ่นไหมอุ่นไหม
ตุลาครับ พี่แอดฝากดูแลน้องด้วยนะลูก ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ
ง่วงแล้วเหรอลูก โอ้ยง่วง รอเดี๋ยวลูกรอเดี๋ยว รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว จะหลับแล้ว รอเดี๋ยวลูก แพทย์กำลังชง